เดี๋ยวผมปล่อยดีกว่าครับให้มันใหญ่ครับ ไป ครับนั่นนะครับเจิมบัลลังก์ไหมครับ ครับนั่นนะครับ ตอนนี้ก็ การบัลลังก์เสร็จเรียบร้อยครับ อันนี้แปดสิบคูณ เก้าสิบครับนั่นนะครับ ของ พี เอส วาย ครับของ Handling ครับ เอส ที Fishing ครับนั่นนะครับ ครั้งแรกครับที่มีบัลลังก์ ใหญ่ขนาดนี้ครับนั่นนะครับแต่เก่าก็ใส่ เจ็ดสิบ สามสิบขนาดนะครับ ไปติดตามมือนึงครับกับ ฝายกุดโดนบ้านอัคคะครับนั่นนะครับ สภาพไม้ครับ สวยๆครับ อ่ามื้อนี้อากาศหนาวมื้อที่สองครับนั่นนะครับ โอ้แต้มแรกครับนั่นนะครับ แต้มแรกครับนั่นนะครับ ตะเพียนครับ สวยครับ อ้าว แต้มที่สองครับนั่นนะครับตะเพียนครับ สวยๆอีกแล้วครับ หลุด โอ้ ปลาถึงหน่อยนะ โอ้ ตัวนี้แค่ นั่นนะครับ เกาะข้างมากครับ ว้าวว้าวว้าว ไป โอ้ โอ้ปลาด้วย ใหญ่ซะเหลือเกินนะครับ แอวแอว ครับนั่นนะครับตอนนี้ก็มาห้าโมงกว่าครับ สิบเอ็ดโมงครับนั่นนะครับ ปลาก็เข้าอยู่เด้ครับน้าแต่ว่าหั้นบ่กินครับ มีมีฟองขึ้นนะครับ เห็นปลาใหญ่ฟองขึ้นทางใต้อยู่ครับแต่ว่าปลาน้อยก็บ่กินเลยครับบัดนี้ครับ ได้ปลาประมาณยี่สิบเจ็ดตัวครับนั่นนะครับ ปลาขาวปลาตะเพียนน้อยครับ ก็มื้อนี้ก็ลมครับนั่นนะครับลมพร้อมครับ กลับไปติดตามครับว่าตอนบ่ายมันจะเข้าบ่ครับนั่นนะครับ เพื่อปลาน้อยมันออกครับ ไปครับจวดครับ ครับนั่นนะครับ ตอนนี้ก็บ่ายโมงสิบ่ายสองแล้วครับนั่นนะครับตั้งแต่เที่ยงมาป่าบอกเย็นเลยครับนั่นนะครับ โอ้เงินหลายครับมันปลาน้อยหลายครับนั่นนะครับ มีแต่ปลาน้อยตอดครับ สภาพไม้ก็ อ่าล่มอยู่ครับนั่นนะครับมื้อนี้ก็ล่มล่มแห้งครับ ว่าปลาน้อยหลายครับนั่นนะครับ ก็สิได้กลับแล้วครับนั่นนะครับกลับแต่เว้นนี่แหละครับมื้อนี้ครับ บ่ไหวครับปวดแขนปลาน้อยหลายครับ กลับไปเบิ่งผลงานครับนั่นนะครับ เบิ่งผลงานครับว่าสิหมานบ่ครับมื้อนี้ครับ ครับมาเบิ่งปลาน้อยครับนั่นนะครับปลาน้อยแล่นอยู่นี่เต็มอยู่ครับนี่รอนี้ครับ ครับนั่นนะครับนี่ครับผลงานมื้อนึงครับ อ่าบ้านอัคคะครับนั่นนะครับ นี่แต่ปลา ตะเพียนตัวหนึ่งครับ โอ้ตะเพียนใหญ่ตัวหนึ่งครับ สองตัว อันนี้น่าจะเป็นปลา นวลจันทร์ครับนั่นนะครับ เดี๋ยวผมปล่อยดีกว่าครับให้มันใหญ่ครับ ไป น่าจะได้สามตัวครับ นี่ครับนั่นนะครับ เฮ้ยไปไป อีกตัวหนึ่งอยู่ใส่นอนวลจันทร์ครับ ปล่อยไปให้มันใหญ่ดีกว่าครับนี่ครับ จะเป็นนวลจันทร์หน่อยครับนั่นนะครับ อ่าไป เดี๋ยวกลับมาครับไป มาเสียวกลับครับพ่อได้ปิ้งครับนั่นนะครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ